โอ้โห วัดอรุณ แทบแตกเลยนะครับ ชาวต่างชาติ ที่มาแต่งชุดไทยเยอะมากนะครับ ชุดไทยก็จะอยู่ที่ ร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห จัดแบบ อลังการมากนะครับ โคมไฟนะครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวว่าทองจะพาขึ้นไปส้มลัน
เพราะว่าตรงนี้มีคนมาถามขอปฏิทินวัดอรุณท่านพระครูวิสิตจัดให้นะโยมนะ
สวัสดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าทอง
ใครอยากจะได้ปฏิทิน พระครูโจ้
ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่วัดอรุณนะครับสำหรับคลิปนี้ว่าท่องก็จะพาท่านผู้ชม
ให้เลย ปีนี้สวยงามทั้งตั้งโต๊ะ
เข้าไปชมด้านในนะครับ ของวัดอรุณนะครับ
ญาติโยมมาทำบุญ
ไปเดี๋ยวเราจะ
เสือ
เข้าไปรับชมกันเลยนะครับ
ทำบุญอาสนะ สร้างอาสนะสร้างเสนาสนะให้พระให้เณรได้ใช้ได้สอย
ตอนนี้ว่าท่องก็อยู่ บริเวณ ทางเข้านะครับ
ญาติโยมก็ไม่อัตคัดขัดสนมาทางนี้โยมไม่แพงไม่แพงตามศรัทธา
โอ้โหคนเยอะมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไป
นะทำบุญปูเสื่อเมื่อกี้แม่ค้าก็มาทำบุญไปแล้วคุณยายประหยัดก็มาทำไปแล้วเมื่อกี้คุณยายประหยัด
เดินชมด้านในนะครับ โอ้ ขนาดนี้เลยครับ
นะ ก็มาทำบุญถวายเสื่อถวายน้ำเรียบร้อยคุณยายประจักษ์ก็จะมีที่นั่งของตนเองนะมีที่นั่งมีเก้าอี้
โอ้โห เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติ ที่มาแต่งชุดไทยเยอะมากนะครับ ชุดไทยก็จะอยู่ที่ ร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห จัดแบบ อลังการมากนะครับ โคมไฟนะครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวว่าทองจะพาขึ้นไปส้มลันบนนะครับ ขนาดนี้เลยหรือ โอ้โห โอ้โห วัดอรุณ แทบแตกเลยนะครับ
ที่ต้องการให้ทำปฏิทินขึ้นมาเพื่อแจกเป็นของขวัญปีใหม่แก่ญาติโยม มงคลอันที่สองคือปฏิทินนี้จัดทำโดย มงคลอย่างที่สามคือปฏิทินนี้เป็นปฏิทินที่พูดถึง
ล่าสุดนะครับ วัดอรุณเดินแทบไม่ได้เลยนะครับ
ของวัดอรุณราชวรารามว่าโดยสีน้ำ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธปรางพระอุโบสถ พระพุทธรูปสำคัญของวัดอรุณราชวราราม
รูข้างบน
รอพระพุทธ
เต็มเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นมงคลอันที่สาม ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็เป็นรูปถ่ายที่วัดอรุณราชวรารามได้จัดประกวด รูปถ่ายโดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาถวาย กฐิน หลวงณทางชลมารคซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยวัดอรุณราชวรารามก็ได้ทำการจัดประกวด จัดประกวดเป็นภาพถ่ายเพราะฉะนั้น ญาติโยมที่เข้ามายังวัดอรุณราชวรารามก็เรียนเชิญ มายังซุ้มบุญซุ้มกุศลหยิบปฏิทิน
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวว่าท่องจะพา
ถวายได้ตามกำลังศรัทธาเป็นปฏิทินพระธรรมต่อไปอาตมาจะพูดถึง
เดี๋ยวว่าท่องจะพาเดินชม
ประวัติของปฏิทินอันนี้ก็ทำเป็นแบบพิเศษก็ทำเป็นทั้งไทยทั้งอังกฤษเพราะว่าวัดอรุณราชวรารามเราก็มีนักท่องเที่ยว
รอบๆวัดนะครับ
มาเยอะเพราะฉะนั้น ทางวัดก็เลยจัดทำปฏิทินเป็นสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันภาษาไทยและเวอร์ชันภาษาอังกฤษ อาตมาจะขอพูดถึง เดือนมกราเดือนมกราทางวัดอรุณราชวราราม ได้ใส่ภาพวาดสีน้ำพระพุทธปราง
ฝั่งนี้ก็เต็มนะครับ
โดยพระพุทธปรางวัดอรุณราชวรารามพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพระมหาธาตุสมบัติพระนครที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ งานสร้างมาแล้วแต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระปรางในจังหวัดกำแพงเพชรและพระบาทสมเด็จโลก และในสมัย
ปาเทโท ดูท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับ
กรมศิลปากรได้ยกความสูงของพระปราง
ดูข้างบนเต็ม
ปัจจุบันวัดพระนครโบราณที่ หกสิบเอ็ดเมตร โดยรองรับโดยพระบาทสมอ สามสิบสี่เมตรรูปแบบของพระปราง
Hãy cẩn thận với túi xách, điện thoại và đồ có giá trị của bạn.
ฝั่งนี้ ชุดไทยเต็มเลยนะครับ โอ้โห ชุดไทยเต็มเลย ไปเรียกว่าท่องจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้ว่าท่องก็อยู่ข้างบนนะครับ ดูทางลง อันนี้เป็นต่างชาตินะครับ สุดคำจะบรรยายจริงๆนะครับ เมืองไทย โอ้โห นี่แค่วันเดียวนะครับ ยังขนาดนี้นะครับ
ทางสงสร้างใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประตูประตูมุขทางสงสารนั้นมียอดเป็นทรงโดยมีทวารบาลเป็นยักษ์สองตนยืนเฝ้าประตู เป็นยักษ์ที่มาจากเรื่องรามเกียรติ์ยักษ์สีเขียวชื่อทศกัณฐ์
โอ้โหฝั่งนี้
ส่วนตาเขียวชื่อว่าสหัสเดชะอ่ะอาตมาก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังว่ายักษ์สองตนนี้ตอนนี้ได้ชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของยักษ์บูรณวัฒน์ทำไมถึงชื่อว่ายักษ์บูรณวัฒน์
ตรงนี้แน่นมากนะครับ
เพราะทางวัดอรุณราชวรารามโดยดำริของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม
อันนี้จะเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ
ได้ ให้สร้างรูปหล่อจำลองพญายักษ์แจ้ง
จะมีแบบเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะครับแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับ
เพื่อสมทบทุนรายได้ บูรณะถนนโบราณบูรณะสาระบบสาธารณูปโภคท่อใต้ดิน ที่ญาติโยมตอนนี้กำลังเดินอยู่เนี่ยแต่ก่อนใต้ดินเนี่ยมีท่อเล็กนิดเดียว ทำให้ทางวัดอรุณราชวรารามเวลาฝนตกหนัก เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง ทำให้ โบราณสถานอาจจะเกิดความเสียหายได้ทางพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธีจึงได้มีดำริเป็นความคิดที่ ยิ่งใหญ่ท่านมีความคิดที่จะ ขุดลงไปข้างล่างเพื่อวางท่อระบบระบายน้ำและปูถนนโบราณขึ้นมาใหม่ โดยใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทท่านจึงได้ สร้างรูปหล่อพญายักษ์จำลอง โดยพญายักษ์จำลองบารมีของพญายักษ์จำลองนี้ก็ได้ ญาติโยมก็ได้ถือจองไปจนหมด
ต่างชาติต้องตะลึงนะครับ
จึงได้นำรายได้ที่ได้นี้มาซ่อมถนนโบราณซึ่งตอนนี้ถนนโบราณก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยงบประมาณมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
พากันถ่ายรูป ใหญ่เลยนะครับ
ต่อมาในยุคปัจจุบัน วัดอรุณราชวรารามชื่อว่าเป็นวังเดิมของพระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถึงก็มี กำแพงโบราณซึ่งกำแพงโบราณเนี่ยก็ยังชำรุดทรุดโทรมทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ทางวัดอรุณราชวราราม จึงได้ดำริสร้างรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อนำรายได้ที่ได้ สมทบทุนบูรณะกำแพงโบราณ และเราไม่ได้สม บูรณะกำแพงโบราณอย่างเดียว ทางวัดอรุณราชวราราม พระเถราจารย์ที่อยู่วัดอรุณท่านก็ได้มีโอกาสเชื้อเชิญ
ไปแล้วว่าท่องก็จะออกไปข้างนอกแล้วนะครับ
ทางคณะรัฐบาลต่างประเทศไปศึกษาดูงาน ท่านก็ได้พบว่า ของต่างประเทศนั้น เขาได้นำไฟฟ้าลงไปหมดแล้ว ทางวัดอรุณราชว อารามเท่านี้จึงได้ซ่อมแซมท่านจะมีไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าหนึ่งเดียว ขอแจ้งว่างบประมาณ ชุดละประมาณห้าล้านในการดำเนินการ วัดอรุณราชวรารามจึงได้จัดสร้าง รูปหล่อ
อันนี้จะเป็นทางเข้า ทางออกทางเข้านะครับ ก็จะมีหลายทางอยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้อ่าคนจะ เยอะกว่า เพราะว่าฝั่งนี้เขาจะขึ้นมาจากท่าเรือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าว thong เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าว thong กะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ